สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูปูจะมาวาดเสื้อสไตล์วินเทจนะคะ ครูปูได้ร่างภาพเสื้อไว้นะคะ แต่ว่าจะมาลงด้วยปากกาเคมีทับอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนจะได้เห็นเส้นชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีเขียวสดใสกันนะคะ นี่ก็เป็นกระดุมปั๊มนะคะ กระดุมปั๊ม เป็นปกเชิ้ตนะคะ นี่นะคะเปิดช่วงนี้นะคะแล้วก็ใส่เส้นคดนะคะ เส้นคดนะคะครูก็ร่างด้วยดินสอไว้แล้วนะคะ ใส่เส้นคดนะคะ ลงไปนะคะ เส้นคดนะคะ จากนั้นก็ตีเกล็ดนะคะ นี่ก็เป็นเกล็ดนะคะ ตีเกล็ดนะคะ เดี๋ยวค่อยลบออกใหม่ก็ได้นะคะครูทับเส้นใหม่เลยนะคะ เพราะว่าเส้นที่เราลากไว้อาจจะยังไม่ตรงนะคะ นี่ก็เป็นช่วงระบายใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวเสื้อนะคะ ลากตัวเสื้อนะคะ คอดเอวนิดนึงนะคะ โค้งชายนะคะขึ้นมานะคะ จากนั้นก็มาใส่แขนตุ๊กตานะคะ ขอบแขนใหญ่หน่อยนะคะ เหมือนแขนนักเรียนคอซองใช่ไหมนะคะ ก็ต่อไปเรามาระบายสีเขียวกันนะคะอ้าวครูปูก็จะมาระบายสีนะคะ ด้วยสีเขียวนะคะ เราก็ลงสีเขียวนะคะ ระบายสีต่อกันเลยนะคะ เป็นกระดุมปั๊มนะคะ ด้วยผ้าของตัวเสื้อนะคะ อันนี้ก็ใส่รังดุมนะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ ด้วยระบายสี นี่ก็จะเป็นช่วงตีเกล็ดนะคะ เป็นแขนตุ๊กตาเหมือนชุดนักเรียนคอซองใช่ไหมคะ แขนขอบแขนจะใหญ่นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ลองฝึกระบายสีกันดูนะคะ ใครชอบสีอะไรก็ระบายสีตามชอบใจของเราได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ